สวัสดีครับ มาดูเหตุผลนะครับว่ารถเรานะครับคอมแอร์เสียงดังนะครับ หรือว่าแอร์ไม่เย็นนะครับ หรือแอร์น็อกนะครับ มาดูสาเหตุสำคัญเลยนะครับ ที่ทำให้เกิดแอร์น็อกนะครับ คอมแอร์มีเสียงดังแก๊ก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 นะครับ มาดูนะครับ ตัวนี้เป็นของนิสสันนาวาร่านะครับ เปิดแอร์แล้วมีเสียงดังแก๊กเลยนะครับ แก๊กแล้วก็ความเย็นไม่ได้นะครับ อาการนี้คือคอมไม่มีแรงอัดนะครับ ดูการหมุนของคอมแอร์นะครับ ไม่มีแรงอัดเลยนะครับ จริงๆเราต้องใช้มีหมุนอย่างนี้นะครับ หมุนให้หนืดนะครับ ถ้าอย่างเงี้ยครับ ไม่มีแรงอัดนะครับ คอมเสียงดังแก๊กและคอมไม่มีแรงอัด ตัวนี้เกิดเกิดการเสียหายนะครับ ต้องเปลี่ยนคอมแอร์นะครับนิสสันนาวาร่านะครับ ตัวนี้พอเราเปลี่ยนคอมแล้ว หาสาเหตุเจอคือการระบายความร้อนไม่ดีนะครับทำให้คอมแอร์มีเสียงดังนะครับ การระบายความร้อนไม่ดีนะครับ ก็คือ การระบายหม้อน้ำการระบายแผงแอร์นะครับ ของนิสสันนาวาร่ากับวีโก้ก็จะเป็นแบบฟรีปั๊มนะครับ ระบบฟรีปั๊ม อีซูซุดีแม็กก็เป็นระบบฟรีปั๊มนะครับ ถ้าการระบายไม่ดีนะครับทำให้คอมแอร์ทำงานหนักนะครับ ความร้อนสะสมที่คอมแอร์น้ำมันคอมแอร์หมดสภาพนะครับ จากที่กลายเป็นน้ำมันคุณภาพดีก็ทำให้น้ำมันคอมแอร์หมดสภาพนะครับ ก็จะทำให้ภายในทำงานหนักและก็เกิดการเสียหายนะครับ มาดูนะครับ เกิดการเสียหายอย่างไรนะครับทำให้ลูกสูบนะครับทำให้สูบติดทำให้ก้านหักอาการนี้เลยนะครับ เพราะในคอมแอร์เขาจะมีการหมุนเวียนอยู่นะครับ ถ้าคอมแอร์นะครับ หมุนเวียนแบบนี้แล้วน้ำมันคอมหมดสภาพนะครับ หรือทำให้น้ำมันคอมแห้งน้อยลง ก็จะทำให้ลูกสูบนะครับ และภายในต่างๆหักเสียหายนะครับ แตกนะครับ อันนี้คืออาการของคอมน็อกนะครับ คอมน็อกคอมเสียงดังนะครับคอมไม่มีแรงอัดนะครับ ก็เกิดจากเหตุผลหลักๆ คือการระบายแผงแอร์การระบายแผงหม้อน้ำไม่ดีนะครับ ถ้าเป็นระบบฟรีปั๊มก็ควรเช็คและเติมฟรีปั๊มนะครับ แต่ถ้าเป็นระบบไฟฟ้านะครับ พวกรถเก๋งนะครับ เราก็เช็คว่าพัดลมไฟฟ้าเราทำงานสม่ำเสมอหรือเปล่านะครับ บางทีนะครับทำงานไม่สม่ำเสมอ เราก็ต้องถอดเช็คนะครับ ว่าถ่านหมดหรือเปล่านะครับ หรือว่าถ้าจะให้ดีเลยก็อายุการใช้งานนานแล้วเราก็เปลี่ยนตัวมอเตอร์พัดลมไฟฟ้าเลยนะครับ ปัจจัยสำคัญที่เจอบ่อยนะครับคอมแอร์นะครับน็อกคอมแอร์ไม่มีไม่มีแรงอัดนะครับคอมแอร์เสียงดังแก๊กแก๊กนะครับ เบื้องต้นนะครับจะแก้ไขยังไงครับ คือถ้าเกิดความเย็นดีอยู่นะครับ เราถอดคอมแอร์ออกมานะครับ แล้วเทน้ำมันออกให้หมดนะครับ พอเทน้ำมันออกหมดปุ๊บเราก็เติมน้ำมันคอมใหม่เข้าไปนะครับ อาการเสียงของคอมแอร์ที่ว่าเสียงดังแก๊กแก๊กอาจจะเบาลงนะครับ หรือหายนะครับนะครับ แล้วก็เช็คเติมน้ำยานะครับ แล้วเราก็แก้ไขปัญหาเรื่องระบายความร้อนให้ดีนะครับ ปัญหาหลักเลยนะครับ การระบายความร้อนไม่ดีแอร์ไม่เย็นนะครับ เวลารถติดนะครับ รถติดแอร์ไม่เย็นนะครับ เป็นปัญหาหลักแล้วเราก็ มาแนะนำกันนะครับ ก่อนที่คอมแอร์จะเสียหายนะครับ ตัวนี้เป็นของซูซูกินะครับ ก็มีอาการเหมือนกันครับ ตัวนี้พัดลมไฟฟ้ามีปัญหานะครับ ก็มากระทบถึงคอมแอร์นะครับทำให้คอมแอร์ไม่มีแรงอัดทำให้คอมแอร์ดังนะครับ โอเคนะครับ ฝากไว้แค่นี้นะครับ วันนี้นะครับ ก่อนที่คอมแอร์เราจะดังนะครับ ก่อนที่คอมแอร์เราจะน็อกนะครับ มันจะมีอาการเสียงดังก่อนนะครับถ้ามีอาการเสียงดังก็ควรเข้าหาช่างแล้วก็ให้เช็คนะครับ ว่าเกิดจากสาเหตุอะไรนะครับ ถ้าเช็คแล้วคือหม้อน้ำตันหรือว่าระบบระบายความร้อนไม่ดีเราก็ให้ช่างจัดการนะครับซ่อมบำรุงนะครับคอมแอร์เราก็ได้ใช้ได้นานๆนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ